องไว้ มื้ออื่นเมือบ้านสิไปกิน ลาบเลือดซกเล็ก เต้าทึงพี่น้องเต้าทึงอันนี้เป็นง่าบด ใส่ข้าวเจ้าปั้นให้มันเหนียวหนึบหนับหนึบหนับนะพี่น้อง แล้วก็มีหลายอย่างค่ะมีเม็ดบัวเอ่ย มีบุญเอ่ยมี สาคูเม็ดใหญ่เอ่ยแล้วก็น้ำแข็ง <coughs> น้ำฟักทองหรือว่าน้ำบักอื้อ มาเด้อพี่น้อง ว่า ตะกี้ข่อยว่าข่อยสินั่งรถไฟเมื่อเนาะค่ะพี่น้องมันไกลค่ะข่อยไปบ่ถือข่อยไปบ่เป็นถ้าข่อยมาผู้เดียว ลูกสาวบ่ได้จองไว้ให้มันก็เลยไปยากมายากบัด ข่อยอยู่รอสนามบินนี่ค่ะ แล้วก็เลยสินั่งเครื่องเมื่อพี่น้อง พอดีล่ะ อันเงินติดโตมาซื้อตั๋วอัน มาเมืองไทยแล้วก็ ตีตั๋วไปบ้าน เหลือแต่โตลบเมื่อพี่น้องเลย แต่หัวเจ้าของพี่น้อง ไปเบิ่งเขา สิเมื่อไปเบิ่ง เขาเบิ่งน้ำไปเบิ่งปลา ไปหาเอาปลาขอนพี่น้อง ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเขางามบ่คุณนะ ลูกสาวเหรอคะเป็นผู้เฮ็ด โอ้ย ลูกสาวเขาเป็นผู้เฮ็ด ข่อยเป็นผู้ มาเบิ่ง เขาว่าเขางามงามว่าซั่น ข่อยสิไปหาซื้ออันนั้นนะพี่น้องข่อยสิไปหาซื้อข้าวเหมาเอาเมื่อกินสวีเดนค่ะบ่แม่นแก่หมดหรือบุปานนี้ ไปหาจับกระปูออม อยากกินออมอีปูใส่ผักกะแยง แซ่บๆพี่น้อง ข้อยมักกิน เพราะว่า มันบ่ได้เคี่ยวยากค่ะแล้วมันก็ดี มีวิตามินมีสารอาหารสูงแฮง น้ำฟักทองนะคะแนะนำคุณแม่พี่น้อง แต่ว่าข่อยมักแฮง บ่หวานค่ะหวานหน่อยที่สุด นี่พี่น้อง แป้งเขาเจ้าปั้นในข้างในมันเป็นง่าบดนะคะ ง่าดำบด เหนียวเหนียวพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดดีแฮงค่ะ มากินนำกันพี่น้อง บักท่านหรือพุทราค่ะ แซ่บ มื้ออื่น ข้อยขึ้นเครื่องอยู่โอ้ยขอโทษหลายๆค่ะขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> ข้อยขึ้นเครื่องบ่าย 3:05 น. อยู่สุวรรณภูมิ สายการบิน เวียดเจ็ตเจ็ตเวียดพี่น้อง แล้วก็ ไปฮอดอุบล 4:15 น.ก็ มีหมู่มาหับค่ะ ญาติๆกันนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม